ถ้าเอาจิตเอาใจไปผูกอยู่กับผู้อื่นก็ไม่จบไม่สิ้น จบแล้วนะครับพระครูธีระ สวัสดีครับกัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ธรรมะนี่มันอยู่กับตัวเราจริงๆนะครับไม่ได้ หนีไกลจากตัวเราเลยนะครับ วันนี้ได้ดูคลิปนะฮะของ ท่านพระครูธีระนะครับ ท่าน ได้สนทนาธรรมกับพระของบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ก็ นั่นแหละฮะธรรมะ เมื่อเราเอาจิตเอาใจไปผูกอยู่กับผู้อื่นมันก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับ ไม่ว่าเจตนาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับ พอท้ายที่สุดเราก็ต้องกลับมาดูที่ตัวเองนะครับ เหมือนท่านพระครูธีระนะครับ ผมพูดมาตลอดว่า ท่านพระครูธีระเนี่ยคือ ปูชนียบุคคลคนหนึ่งนะ ที่จะสามารถ เผยแผ่ธรรมะได้นะครับ แต่เนื่องจากว่า วิบากกรรมบางอย่างก็อาจจะทำให้ท่านต้อง พบเจอ นะฮะ มันต้องถึงจนถึงวันหนึ่งนะฮะ เมื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์ มันก็ไม่มีอะไรต้องแสวงหาอีกแล้วนะครับ ท่านก็กลับมาอยู่กับความเป็นจริงนะกลับมาอยู่กับ โลกปัจจุบัน แม้ว่า กระบวนการทางโลกอาจจะยัง ไม่ให้อภัยท่าน นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะปัญหาทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานะ ไม่ใช่อยู่ปัญหาอยู่ที่คนอื่นเลยนะครับ ดูจากคลิปของท่านพระครูธีระ ก็จะเห็นว่า ท่านมีอาการ สภาวะธรรม ออกอาการ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ทางด้านกายและก็ใจนะครับ น้อยคนมากครับที่จะ ทนรับสภาพแรงกดดันอะไรอย่างนี้ได้ มากมายเหมือนท่านพระครูธีระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านพระครูธีระหรือว่า พระอาจารย์สันติหรือพระอะไรนะที่อยู่ทางใต้ผมก็จำชื่อท่านไม่ได้นะครับ ทุกท่านก็ล้วนแต่ต้องการให้ศาสนาพุทธหรือพระ ได้มีที่ยืนนะครับ เพราะพระทุกวันนี้ท่าน ลำบากนะครับ เพราะเนื่องจากความศรัทธาพระมันลดน้อยลง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ธรรมะด้วยตัวของมันเนี่ยคือมันไม่มีอะไรที่จะต้อง ทำอะไรมากมายหรอกครับ ที่เหลือมันเป็นเรื่องของทางโลกหมดเลยนะครับ ต้องพูดกันย้ำกันเรื่องนี้บ่อยๆ นี่แหละฮะคนพุทธก็คือ มีพรหมวิหาร 4นะฮะเป็นหลักนะครับความเมตตาความกรุณา หรือมุทิตาอุเบกขานะครับ ก็เห็น ท่านพระครูนะครับก็จะ อยากจะขอโทษอาจารย์เบียร์นะครับ แล้วก็อาจารย์เบียร์เองท่านก็ เมตตานะครับ ไม่ต้องให้พระครูธีระไปหา ท่านจะมาหาเองนะครับ นี่แหละคือคนพุทธ มีพรหมวิหาร 4นะครับ คนที่ธรรมะจริงๆคนที่มี ธรรมะจริงๆก็อย่างนี้แหละครับ ต่อให้ทะเลาะกันแทบเป็นแทบตายวันหนึ่ง เมื่อถึงจุดหนึ่งนะก็ต้อง กลับมามองที่ความเมตตาเป็นหลัก ถ้าไม่งั้นไม่จบหรอกฮะ อันนี้แค่เป็นเรื่อง พื้นๆนะครับ ถ้าจะเอาชนะกันมันไม่จบนะฮะธรรมะ ช่วงนี้ท่านก็อ่อนเยอะนะครับท่านพระครูนะฮะ จริงๆท่านพระครูเนี่ยเป็นคนที่ เป็นอริยบุคคลท่านหนึ่งแหละ ตามที่สัมผัสนะที่สัมผัสได้ ไม่ว่าใครจะคิดยังไงก็ตามนะมันก็เป็นเรื่องทางโลก ธรรมะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะ ท่านเองก็ไม่เคยคิดที่จะไปฆ่าใคร ทำร้ายใครนะครับ จะยอมแม้กระทั่ง ให้ตำรวจยิงนะฮะ มันเป็นความกดดันที่ ได้รับจาก สังคมนะครับ เมื่อถึงวันหนึ่ง ก็คงจะมีคนเข้าใจท่านนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจ ไม่ต้องไปหาไกลเลยเห็นไหมครับธรรมะ เมื่อเห็นสภาวะธรรมเดี๋ยวปัญญาก็เกิด ธรรมะมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ มันไม่รู้จะพูดอะไรกันมากมายนะธรรมะ พูดไปก็ปรุงแต่งตามกันไปธรรมะ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจจึงต้องดับที่ใจ เหมือนท่านประจารย์ตั้งมอพูดนั่นแหละ มันไม่ใช่ภายนอกเลยนะ มันไม่มีใคร จะเป็นให้เราอย่างที่เราอยากให้เป็นหรอกครับ เราเองก็เป็นอยากที่คนอื่นอยากให้เป็นไม่ได้เหมือนกัน นะครับ เนี่ยธรรมะมันเป็นเรื่องแบบนี้ ไม่ต้องพูดอะไรกันมากธรรมะ ภาษาธรรม พูดไปก็หลง ไม่ติดดีก็ติดชั่ว มีแค่นั้นเองนะฮะ ธรรมะจึง ไม่ใช่ที่จะต้องพูดอะไรกันมากมาย นะครับ ใช้แค่ความรู้สึก จิตต่อจิตนะฮะ เหมือนท่านฮวงโป พูดนะครับ ถ้างั้นไม่จบครับธรรมะ <coughs> ต่างคนต่างรู้เถียงกันไปไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นแก่นธรรมะมันถึง ชี้ให้เห็นกันอย่างเดียวนะสอนกันไม่ได้ <coughs> ผมต้องชี้ลงที่จิตที่ใจเลย ให้เห็นสภาวะธรรมตรงนั้นดับตรงนั้นเลย นะครับ นี่แหละฮะคือแก่นธรรม นะครับ มันก็มีเรื่องเดียวนะครับคืออวิชชา ความไม่รู้นะครับ ไม่รู้ก็ทำให้เราหลงคิดปรุงแต่ง ไปต่างๆนานานะครับ ความจริงไอ้สิ่งดีสิ่งชั่วเราคิดเองทั้งนั้นนะครับ ธรรมะของแก่นธรรมคือไม่มีอะไรตั้งแต่แรก ไม่มีอะไรให้เราแสวงหาตั้งแต่แรก หยุดให้สนิทพิชิตความว่าง เหมือนสโลแกนที่ผม พูดบ่อยๆนะฮะ เมื่อไรที่เราไม่หยุด ปรุงแต่ง มันก็จะไม่เห็นสัจธรรม เพราะเมื่อไรที่เราปรุงแต่งมันก็จะ ไม่จบไม่สิ้นนะ วนเวียนกันไปไม่จบไม่สิ้นสักทีธรรมะ แก่นของธรรมะจริงๆคือหยุดแสวงหา ทำไงจะหยุดได้นะ ก็ต้องมีสติไงครับ เห็นความคิดที่มันจะไป ทำร้ายคนอื่น ไปคิดดีคิดชั่วกับคนอื่น เนี่ยธรรมะมันมีอยู่แค่นี้แหละ คิดดีคิดชั่วอยู่ที่ใจนี่แหละทันมันไหมนะ มีสติที่จะทันมันไหม การฝึกรู้ไม่ว่าจะอานาปานสติหรือสติปัฏฐาน หรือภาวนาอะไรก็แล้วแต่ ภาวนา ก็เพื่อให้มีสติ ตั้งมั่น ก่อนที่มันจะเกิด ความรู้สึกดีรู้สึกชั่วนั่นแหละ ขอเพียงสติตั้งมั่นมันเพียงพอนะครับ ไม่ไปละเมิดศีลแค่นั้นพอ นะฮะ ศีลห้ามันเพียงพอนะครับ เพียงพอสำหรับการบรรลุธรรม ธรรมะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็หวังว่านะฮะ คนพุทธนะครับจะ มีเมตตากันอย่างนี้นะครับ เหมือนอย่างอาจารย์เบียร์กับ พระครูสันตินะครับ เนี่ยฮะถ้ามันไม่มีเมตตามันไม่จบหรอกครับ คนพุทธ ทุกวันนี้เอาอะไรมาแข่งกันครับเอา ความดี ของศาสนามาแข่งกันเห็นไหมครับ ดู เอามาอวดมาโอ้กันมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ เพื่อแค่ต้องเอาจากการเอาชนะกัน พอท้ายที่สุดมันก็ไม่มีอะไร เหมือนอย่างที่เราคิดเลย นะครับ 84,000 พระธรรมขันธ์มันก็รวมอยู่ในนี่แหละนะศีลสมาธิปัญญานี่แหละไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรมากมาย เรียนรู้ก็จำมาเป็นสัญญา สัญญาก็ไม่ปล่อยวางก็ไม่จบ ไปยึดเอาเป็นของตัวเองอีกไม่จบอีก ก็วนเวียนกันอยู่แค่นี้แหละธรรมะ ไม่ต้องไปพูดภาษาธรรมภาษาบาลีให้อะไรให้มัน ยุ่งยากปวดหัวนะครับ ภาษาไทยนี่แหละใส่กันโป้งโป้งตรงนี้แหละ ให้มันจบตรงนี้ดับตรงนี้แหละไอ้ความคิด ปรุงแต่งทั้งดีทั้งชั่วนะ เห็นมันไม่ทันมันไม่แค่นั้นเอง นะครับธรรมะเป็นเรื่องง่ายๆแบบนี้แหละ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับท่าน พระครูสันตินะฮะ พระอาจารย์สันติท่านพระครูธีระนะฮะ และพระอะไรที่อยู่ทางใต้นะฮะที่เห็นท่านกำลังโดน อยู่นี่แหละฮะ ทัวร์จะลงก็ไม่เป็นไรครับ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ถ้าเราเป็นคนพุทธจริงๆนะฮะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะทำชั่วทำเลวขนาดไหน ท้ายที่สุดก็คือความเมตตาเห็นไหมครับ พระ อะไรฮะพระ องคุลิมานนะเห็นไหมครับ ทำชั่วขนาดไหนจะฆ่าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ยังให้ อภัยแล้วก็ แถมให้ปัญญาไปด้วยนะฮะ นี่แหละฮะคือศาสนาพุทธเห็นไหมครับ นี่แหละที่มันสุดยอดอยู่ตรงนี้แหละศาสนาพุทธ ให้อภัยแม้กระทั่งคนที่จะทำร้ายเรา นั่นแหละครับ เริ่มจากศีลสมาธิแล้วมันจะเกิดปัญญานะครับ สมาธิมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ พระทุกรูปนะฮะ แล้วก็ฆราวาสสอนธรรมนะ ใครก็แล้วแต่นะฮะ ทุกท่านนะครับที่สอนในทางที่ถูก นะครับ จนวันหนึ่ง ทำให้คนเกิดปัญญานะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยมันอยู่ที่ตัวเราหมดเลยนะครับ ผมคงไม่ได้มาสอนใครนะครับแต่ กำลังชี้ให้เห็นว่าธรรมะมันอยู่ที่ตัวเรานะฮะไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลย เหมือนพระบ่อน้ำพระอินทร์ที่บอกกับ พระครูสันตินั่นแหละ กลับมาดูใจเราเยอะๆนะมันมีแค่นั้นแหละธรรมะ ธรรมะมันต้องชี้ตรงลงที่จิตเนี่ยมันถึงจะหลุดได้นะครับ คลิปนี้ก็ ของแค่นี้นะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับขอให้ทุกท่าน ดูแลสุขภาพนะครับ มี ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นฐานของใจนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ